ได้มาเจอน้องสาวคนงามอยู่สวยโดนใจ อยากจะถามว่าน้องชื่ออะไร มีใครอยู่ในใจหรือยัง เพื่อนคนหนึ่งให้เบอร์เธอมา อยากโทรหาแต่ใจไม่กล้า ก็กลัวว่าเธอจะไม่สนคนอย่างฉัน หากน้องได้ฟังเพลงนี้ ให้เธอโปรดเข้าใจ ทุกคำที่พี่แลงไปมันมาจากใจน้องรู้ไหม เธอจะรู้มั้งไหมว่ามีใครคนหนึ่งแอบหลงรักเธอ อยากเข้าไปพบเจอ เล่นคำว่ารักให้มันดังดัง ให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าใจฉันนั้นมีแค่เธอ ไม่เคยจะมีใครเลยนอกจากเธอ จะมีแค่เธอเธอรู้ไหม หากน้องได้ฟังเพลงนี้ ให้เธอโปรดเข้าใจ ทุกคำที่พี่แลงไปมันมาจากใจน้องรู้ไหม เธอจะรู้มั้งไหมว่ามีใครคนหนึ่งแอบหลงรักเธอ อยากเข้าไปพบเจอ เล่นคำว่ารักให้มันดังดัง ให้เธอได้รู้เอาไว้ ว่าใจฉันนั้นมีแค่เธอ ไม่เคยจะมีใครเลยนอกจากเธอ จะมีแค่เธอเธอรู้ไหม